โอ oh, oh. ้ถ่ายวิดีโอแล้วเดินถ่ายวิดีโอหมดเลยเยอะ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 เยอ่เยอะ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 เยอเยอะเยอะเยอะไยอปเยอะเยอะไยอะดยอะเยอะเยอะ อ๋อกลังมาฮะนายโอ้มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยสวนดินสีค่ะสวนลำไยเอดินจีฮะนายมันจะลำไยฮะโอ้มาา่นจ

เจ้าวะเจ้าวะมาดูเลให้น่เลยให้กันนะพี่น้องเขามาค่ะมาค่ะว้าโอ้ไรอ่ะไรอ่ะคปตนเข้าได้ละทุนเล่เนาะว่เอ้ยให้น่อยก็มาค่ะแล้วค่ะแต่ได้ลูกเหนือได้เพื่อน่ะมาค่ะ มันก็เหมืนทีานาน่โรแรเนาะอ๋อแคหนครันะครับน้องเขาเนครับนะ่นครับโอ้แค่หนฮะอืมเจอะนะเจอนะเออน้น้ำองดวเป็นวิว วิวสภาพวิวทางเดือน,น,นะนะครับเนาะไร่กว่ามันจะเป็นร้อยนะครับเนาะจะเป็นร้อยก็เดียยเด๋ยวได้เลยไปขึ้นร้อยมากสูงนะครับเนาะเดี๋ยวได้มาก,กินลูกแล้วนะว้าวว้าอ่าอ่า,อาแาค่นั้นครับบายบายดูว,วิวของกับได้รับว้าวฮัลโหลค่ะสวัสดงครับ วัน้เรขาเข่ามาด้วยอย่างสนินสีสนลำใยเลยว่ะลินจีนก้าสนลินสีนะครับเนาะสนมินีนะครับาะสนลำไหอะสนลินสีดันจมีตุวนู้นนั่มะนานะครับัต้องต้งได้ว่เตงวิวทางดีๆน่ะคหับวิวอากาศดีมากเลยครับชมอยู่้นะครับอันนี้ก็จะปิน วิวเนี่ยจันวิวอะไรเมผ้าลงตรงนี้แหละเมจันอย่าเมสายละนายเมจันเมสายเมผ้าลเมจันนี่นะครับนำๆครับเมจันนำันันเขียนกตรงไหมาต้องอะไต้องอะไระได้ดมั่ราคันได้ว่าไรครับพเนี่ยกลงอาได้ก็ตีน้อยนะครับอ้าเฮ้ยอ้าเราแคบนะอาเราคนีแคบๆออก็ลงอาพูน เออแน่นอนเออกำกิงลงร้อยนะครับลุงลอยลงลอยลุงลอยพี่เออแน่นอนมาถิ่นสวนหมดทิ้งจีนะครับตีสี่พันไรนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นวันพี่น้องตายเขาครัมาอยู่เซาไว้ในเมืองไทยนะครับเนาะเป็นนั้นในเมืองไม่สักหลังเลยมีแต่ป่าว่าอยู่ที่ใดก็ให้หมอหักหมอแป้งครับเนาะเป็น้องตายเหนื่นกันอันนี้เป็นสวนเจ้าแฉวข้าที่วัดโขยน้ำขุณนะครับ ในสวนลำไยนี่ครับน้อนเด็๋มาววนดีด้วยว่าหมักสุ้ๆเลกค่ะมาเลยมาหือครับ,รบสพี่น้องเขาใอยกินก็มาดีเลยครับน้อมานี่น้ำหรับมา,มาเลมาอากินอะไนะคะรัคะน้องมาเลยมาเอากินอะไรครัดูนะดูเหมืนอนไดป้งมวนได้ได้้งหคะะงคบบรคกันนะเหมือนัดนป้งเอาแจกดนะตึกกำลังออกค่ะนะ ร่วมกันที่ขาอันนี้เป็นถือหุน่นร้อยเหมือนตั้งมือเข้ากันเนาะลุงทองกระเจียนใจนี้เลยค่ะนี่ค่ะ,คะอันนี้ก็ตั้งมีสายนี่ค่ะเนาะมันเข้าอยู่มื่อไรก็เป็นมีผ้ลาลงนี่ค่ะเป็นคุญแจเข้าอะไรค่ะเนี่ยนะไตเข้ากูตีกูตั้งค่ะอ,คอันนี้มาอ่อนในีค่ะ โอเคครับแค่นั้นครับพนนั้นใหม่ซุงครับแจ่นครับเออโอ้ยังเจ้าเจ้าเสีชวกามีไตรได้ยังนั่นาฮ้ก็โอ้บ้านคนะคะไนี่เปนขนาดครั้งปีก็ด้งเด้อบุญยังหันหันแต่วัตุพิยอรณกับตุุพิสังก์ในตุนะ